ผมขออญาตพูดถึงข้อกล่าวหาในปี2556ถึงปี2559กลับเรียนว่าทางพระอาจารย์เองไม่ทราบเลยว่าข้อกล่าวหานั้นเป็นเรื่องอะไรแต่อย่างข้อมูลที่ปรากฏในสื่อสาธารณะมีอยู่สองเรื่องใหญ่ๆด้วยกันเรื่องที่หนึ่งมีการกล่าวหาว่าพระอาจารย์ลักลอบโอนที่ดินของญาติโยมสองลาย เข้าไปเป็นชื่อของพระอาจารย์ในฐานะส่วนตัวแล้วหลังจากนั้นมีการฟ้องคดีเพื่อให้พระอาจารย์โอนคืนพระอาจารย์เมื่อถูกฟ้องคดีแล้วจึงยินยอมโอนที่ดินทั้งสองแปลงคืนให้นี่คือเรื่องแรกอีกเรื่องหนึ่งนั้นคือเรื่องการทุจริตเงินบริจาคหนังสือพุทธวจนะทุจริตเงินบริจาคค่าก,ก่อสร้างกุฏิสงและทุจริตเงินบริจาค เพื่อซื้อที่ดินและค่าถมดินของที่ดินข้างวัดนาป่าพงก็คือที่ดินที่เราใช้ในการจอดรถแปลงนั้นผมขอญาตด้วยข้อหาแรกเรื่องการลักลอบนําที่ดินสองแปลงมาใส่ชื่อตนเองมีที่ดินที่เกี่ยวข้องสองโฉนดด้วยกันครับโฉนดที่1เป็นโฉนดที่ดินที่ตําบลคลองสี่อเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีที่ดินแปลงที่สองเป็นที่ดินตําบลบึงทองหลางอําเภอลําลูกกา จังหวัดปทุมธานีก็คือไม่ไกลจยยากที่นี่